เชฟอ้อยพลาดแล้วค่ะ เจ๊แมนสร้างแบรนด์ลูกชิ้นคั่วมาใหม่ขายเป็นซอฟต์พาวเวอร์จังหวัด เรียกว่าเป็นประเด็นเดือดปุดๆเหมือนน้ำซุปในหม้อก๋วยเตี๋ยวตอนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ก็คงหนีไม่พ้นดราม่าลูกชิ้นเชฟอ้อยนะคะ ที่ประชาชนเนี่ยกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังมีผู้ซื้อแฟรนไชส์ลูกชิ้นของเชฟอ้อยยุวดีค่ะ เชฟชื่อดังจากรายการดังในโทรทัศน์นะคะ ออกมาแฉปัญหาหลายอย่างจากการซื้อแฟรนไชส์จนกลายเป็นกระแสในโซเชียล เกิดการโต้เถียงกันไปมา ก่อนจะกลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนัก หลังทั้งสองฝ่ายไปออกรายการโหนกระแสค่ะ โดยดราม่านี้เนี่ยเกิดจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ เขาได้ออกมาโพสต์ข้อความแฉเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นดังว่าเอาเปรียบผู้ซื้อไม่ยุติธรรมกับคนซื้อแฟรนไชส์เลย โดยมีปัญหาทั้งการซื้อแฟรนไชส์แบบไม่มีสูตรทำลูกชิ้นมาให้ เรื่องการส่งเครื่องทำลูกชิ้นล่าช้ากว่าข้อตกลงในสัญญา จนทำให้เกิดความเสียหายต่อธุรกิจ เนื่องจากต้องแบกต้นทุนที่สูงขึ้น และยังมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายเนี่ย ปัญหาเหล่านี้นะคะมีผู้เสียหายเกิน สี่สิบ คนค่ะ แต่ว่าไม่มีใครเนี่ยกล้าออกมาพูด เนื่องจากแต่ละคนก็มีความหวังว่าขายไปแล้วจะได้เงินคืน และกลัวเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยมายึดคืน ซึ่งหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากค่ะทำให้ต่อมาด้านเชฟอ้อยนะคะ เชฟหญิงแกร่งจากรายการแข่งทำอาหารชื่อดังเนี่ย ก็ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน Facebook ค่ะ มีการระบุว่าเตรียมฟ้องผิดเพจหนึ่งที่ลงข้อความและก็รูปภาพในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและพรบคอมพิวเตอร์ โดยจะไม่รับคำขอโทษคำขอขมาหรือว่ายอมความใดๆเพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่างต่อไป และเมื่อกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนที่มีการโต้ตอบกันไปมาในโซเชียลแล้วเนี่ย ชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นร้อนแรงดังกล่าวอย่างล้นหลามนะคะจนทำให้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็เลยเชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมานั่งพูดคุยกันค่ะ ทั้งฝ่ายผู้เสียหายนะคะ ประกอบด้วยคุณเล้ง คุณแมน คุณฟลุก คุณเดีย และคุณแอนค่ะ แล้วก็ฝ่ายเชฟอ้อยด้วยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเชฟปู โดยมีคุณไพศาลเรืองฤทธิ์ทำหน้าที่เป็นทนายความคนกลางค่ะบางช่วงบางตอนของรายการนะคะ เรียกว่ากลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลทันทีค่ะ โดยเฉพาะการโต้เถียงสุดเดือดระหว่างเชฟอ้อยและก็คุณแมนค่ะ หนึ่งในผู้เสียหายที่เรื่องราวในมุมของตัวเอง เขาบอกว่าได้รับอุปกรณ์ทำลูกชิ้นล่าช้าจนเสียโอกาส แล้วก็แบกรับต้นทุนไม่ไหวจึงหันมาขายก๋วยเตี๋ยว แต่ว่ากลับโดนเชฟอ้อยด่า ซึ่งเขาเนี่ยบอกว่ารับไม่ได้ ไม่เคยมีใครด่าแล้วหายไป วันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยก็เลยขอมาด่ากลับบ้างนะคะด้านเชฟอ้อยเนี่ยก็โต้กลับว่าการขายก๋วยเตี๋ยวของแม่เนี่ยทำให้คนเข้าใจผิด เนื่องจากลูกค้าจดจำว่าคุณแม่เนี่ยขายลูกชิ้นของเชฟอ้อย และจัดร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนเชฟอ้อย ทั้งนี้เนี่ยเชฟอ้อยยอมรับว่าได้ด่าแล้วก็พูดจารุนแรงกับคู่กรณีจริง เนื่องจากไม่พอใจในหลายเรื่อง ทั้งเอารูปตัวเองไปวางกับลูกชิ้นห้าบาท และยังมีคนเอาสูตรของตัวเองไปดัดแปลงซึ่งผิดสัญญาอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงท้ายของรายการค่ะเชฟอ้อยก็ยอมรับว่าตนเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ และก็ธุรกิจลูกชิ้นก็เติบโตเร็วชั่วข้ามคืนค่ะ สุดท้ายเชฟอ้อยก็ระบุว่าไม่สามารถคืนแฟรนไชส์ได้แต่สามารถขายต่อให้คนอื่นมาซื้อสิทธิ์ต่อได้พร้อมขอโทษคู่กรณีเรื่องที่ตนพูดไม่ดีซึ่งทางคุณแมนเนี่ยก็ยอมรับคำขอโทษและก็ได้ขอโทษเชฟอ้อยเช่นกันที่ตนพูดจากก้าวร้าว ล่าสุดจ้าบอกเลยว่าใครเนี่ยที่ติดตามอยู่แล้วเนี่ยไม่หนำใจนะคะอยากอุดหนุนสินค้าของตัวแทนหมู่บ้านอย่างคุณแมนค่ะโหเป็นไอดอลไปแล้วนะคะเขาก็มีแบรนด์ออกมาแล้วนะคะคุณขาเป็นลูกชิ้นคั่วกับก๋วยเตี๋ยวกระเทยค่ะโดยเพจเราสุราษฎร์ธานีอัปเดตนะคะได้มีการรายงานว่าลูกชิ้นเจ๊แมนวางขายแล้วณห้างสหไทยสุราษฎร์ชั้นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์จากสุราษฎร์ธานีซึ่งประกอบธุรกิจภัตตาคารลัคกี้ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและติดหนึ่งใน New Bib Gourmand Selection ของทางมิชลินไกด์ สองพันยี่สิบสี่ ปีล่าสุดค่ะซึ่งหลังจากที่มีปัญหานะคะเจ๊แมนเนี่ยก็ได้สร้างแบรนด์อีกแบรนด์ขึ้นมาชื่อว่าลูกชิ้นคั่วกระเทยและก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทย by เจ๊แมนและล่าสุดได้วางขายณห้างสหไทยสุราษฎร์ชั้นหนึ่งให้ได้ลองชิมกันด้วยนะอาอาใครอยากอุดหนุนนะคะก็ไปชิมกันได้ค่ะบินด่วนไปสุราษฎร์โลดค่ะ